สวัสดีทุกคนเลยนะผมกรณ์นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft อีกเช่นเคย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 วันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่บอย kyoyakunch เจ้าเก่าอีกเช่นเคย
เบื่อหน้าอีกแล้วครับเบื่อหน้าอีกแล้วหายไปไหน
วันนี้นะครับเราก็จะมาเปิด Lucky Block เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block VideoGames นั่นเอง
บู๊
รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่า Lucky Block ที่เขามีอัปเดตใหม่หรือเปล่านะแต่ว่าผมลองดูแล้วมันเหมือนแบบมันมีชุดใหม่ที่เรายังไม่เคยได้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เอ๊ะ กูว่ามันอาจจะมีแล้วแต่เราไม่เคยเปิดได้
นั่นแหละใช่แล้วบอกรู้ไหมว่าวันนี้เรามาสู้กับอะไร
โอ้โหดูพะดูอย่างนี้รู้เลยว่า พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอน
ไม่ใช่ ไม่เหมือนเลยเนี่ยไออ่าภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ไรซ์
โอ้
ไร
ใช่แล้ววันนี้เรามาสู้กับข้าวนั่นเองครับข้าวภาษาอังกฤษนะอ่านว่าไรเนี่ยเราควรแบบสอนภารกิจวันละคำอ่ะเออช่วงรายการใหม่
ไรซ์
เดี๋ยวสอนว่าเดี๋ยวโดนด่าก็ไม่เอาไม่เอาไว้ก่อนไว้ก่อนโอเคเราจะแลกกันเปิดดีไหมนะอ่ะแลกกันเปิดก็ได้มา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 เอาไปไป
เนี่ย อ่ะแรกก็เปิดเอ้ยแต่แรกก็เปิดแบบธรรมดาไม่ได้เฟี้ยวอ่ะ
ทำไมอ่ะต้องทำไง
ช่างมันเถอะวางมาแล้ว
เอาเออกูก็กูบอกรู้นะให้กูเปิดก่อนอ่ะหนึ่งเปิดแล้วอ้าว
เออ ไอ้กงกู
เอามึงไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอา เอาเสียงโชค อุ๊ยเอาวันนี้ไปแทน
แล้ว
แล้วอะไร
ไก่อะไร
โชคร้ายไปนะอะไรอ่ะอ้าย เดี๋ยวขุดแร่อยู่
ฆ่ามึงฆ่ากูไปแล้วเพราะกูใส่กางเกงแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่กูได้เกาะแดงมา
เดี๋ยวกูจะไปคราฟแร่นี่เว้ยวิดีโอเกมพูเล่าเจมบอกเลยเอ้า อย่าบอกนะว่าอีแร่นี่ครับขอไม่ได้ชัวร์เลย
ใช่ขาดไม่ได้
รู้ได้ไง
กูมั่ว
ดาบก็คราฟไม่ได้แบบโอ้โหแร่มันทำอะไรไม่ได้เลยจบแล้ว <laughs> กูมาเสียเวลากับแร่เดียวเลยนะ
เอ้ยเสียเวลาทีนายแม่งหาอะไร
บอย อันนี้ก็ขุดได้นะเนี่ยไม่ขุดเหรอเนี่ยแร่มันเป็นแร่เพชรเนี่ย
อะไรอะไร อุ้ยว้าวเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
มันบวกไม่ได้ด้วยป่ะอ่ะเปิดต่อละ ปึ๊บอุ๊ยกางเกงซ่าเหรอซ่าเหรอซ่าเหรอฮะซ่าเหรออ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้ยจะตายจะตาย
ทำไมอ่ะกูเป็นอมตะกูลืมบอกอ่ะ
เออ เลื่อนไปรถเลยเหรอโอ้ย
ไม่รู้เลยแล้วกูบอกแล้วกูเกาะแดง
อะไรอ่ะกูก็ก่อแดงนะ
ของกูมารีเลือดด้วย
แต่กูไม่ดีเรื่องของกูมันแค่เป็นก่อแล้วก็ตีเร็วไม่เป็นไรฮะเราเหลืออีกหลายกล่องเราแก้ได้ยาวๆนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ปั๊บล้อเล่นอ่ะ
ปืนลั่น
มันไม่แรงเลยล้อเล่นเฉยๆมันเป็นแค่ไก่ protection V เอง
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ปืนก็เป็นปืนเล่นๆนะเหรอ
น่ารัก ว้ายโอ้ยโอ้เล่นจริงวะเนี่ยทำไมยิงแล้วฟ้าผ่า ไฟไหม้เอ้ย ต้องยิงผีตัวนี้ล่ะยิงผีเลย ยิงอ่า
มึงจะฆ่ามันทำไม
มาฮะต่อไปอุ้ยได้ธนูเหมือนกันอุ้ย power หนึ่งอุ้ย power หนึ่งร้อยแต่ไม่รู้ธนูอะ
ว้าย
ทำไมเราเกลือจังวะดูดิมันได้แต่ธนูแล้วก็ได้ชุดเกราะแล้วดูเราอะไรเนี่ย
นายมันกระจอกยังไงล่ะดวงนายมันอับปี
เมื่อไหร่กูจะได้ธนูบ้างวะเนี่ยเออได้รองเท้ามาริโอ รองเท้าวิดีโอเกมดีมบูทมาแล้วมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวชุดรองเท้าที่มันไม่โหดนะครับเราอย่าไปสู้กับมันเลย
ทำไมกูฆ่าไม่ได้ทำไมกูฆ่าตัวตายไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ อุ้ย
ธนูไม่ไม่ลงหัวกู
กล่อง กล่องนี้มีอะไร โอ้โห เหมือนดันเจียนเลย ปึ๊บโอ้ยโอ้ย
ตาตาตา
อุ้ยแร่แร่ แร่อะไรอ่ะโอ้ยติดติดพิษติดพิษ
ที่ลองติวดิ
ติดพิษทำไม
โอเคกูเป็นอวตารแล้วเกาะท้อง
บอยกูติดพิษถอดออกหน่อย
อ่าถอดแล้ว
โอเคอุ้ยโอ้โหติดพิษนานอยู่เหมือนกันเนี่ยแปดวินานสุดๆไปเลย นี่บอกเลยมึงซ่ากูเหรอบอยฮะ
ไอ้แกแกพูดคำหยาบคายอะแกเด็กเด็กไม่ชอบเลยนะแก
โอ๊ย ทำไมอยู่มันก็วาร์ปวะเนี่ย
ชุดไง
เออวะพี่มีได้ดาบมาแล้วมึงซ่ากูเหรอฮะ ได้มาครบเสร็จแล้วใครซ่ากับพี่ พี่ตีไม่ถึง
ว่าชุดมึงทำให้กูลอยแล้วว้ายชุดทำให้กูลอยแล้วมันก็บินเองไม่ได้ไว้แกจอ
งั้นมึงก็ลอยกันต่อไปอ่ะถอดออกละ
I'm a
อีฝากไว้ก่อน อุ้ยดาบเกนจินี่
sky
damage อย่างเยอะอันนี้ทิ้งไป
เคเอฟเฟกต์กันนะเคเอฟเฟกต์กันนะเคเอฟเฟกต์กันนะ
ฮะ ได้เลย
ช่วยด้วย
โอเคช่วยละ
ครับ พิมพ์ง่ายดีนะแค่คำว่า คิว เนี่ย
ใช่แล้วไม่ต้องพิมพ์เกียร์ให้ยุ่งยาก
กูสามารถฆ่า จริงๆไม่ว่ามีใส่ชุดนะกูก็สามารถฆ่ามันได้ใน one shot เลยอะ
อุ๊ย
ปั๊บ
อะไรอ่ะเอ่อ video game โอ พี Battle Act damage ก็ค่อนค่อนข้างที่จะน้อยนะครับสู้เกนจิเราไม่ได้
ไว้
อ้าย
<laughs>
ไม่เป็นไรเว้ยเคลียร์ได้
แม่งเอ้ย
ยู อาร์ โอ้ยเราจะกำลังจะตายในสามวิ เอืออะไรบอยได้แร่เหรอโอ้โหแร่แดง
จี ได้ได้แดง
โอ้ยเผลอใส่ชุดเกราะใส่ผิดใส่ผิด
เฮ้ยเดี๋ยวนะแร่ที่มันออกเป็นสีแดงแต่แร่ที่กูได้สีสีสีปกติว่าแต่ อะไรวะ
<laughs> พูดเฉยเฮ้ยหมวกแดงอือหือตีอย่างเร็วไหนลองประสิทธิภาพมาดูนะฮะแค่ใช้มือเปล่าตีเองโหตีอย่างรัวเอ้ยหมวกเดียวกันเลยนี่มา น้อยนะอ้า โอ้ตายกันละทำไมเรากากจังวะ
คนเดียวบ้าเลยกูคนละหมวกกับมึง
หมวกเดียวกันไม่ใช่เหรอหมวกแดงเหมือนกัน
คนละหมวกของมึงเป็นหมวกมาริโอของกูเป็นหมวกแดงล้วน
คนละหมวกคนละหมวกวะอันนี้หมวกอะไรเนี่ย
เออ ทำไมนายชอบเถียงเราอะฮะทำไมชอบเถียง ได้ดูแอปเปิลกู
ปึ๊บโอ๊ยไม่แอปเปิลสีสีแดงแต่ไปทำอะไรแหม
ถอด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 
<laughs> ถอดแล้วออกถอดแล้วถอดแล้ว โอเคอันนี้กล่องบวกหกสิบนะ
ดีมาก เฮ้ย
หุยกล่องบวก
เดจาวู that's the land the way we go ตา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 
อุ้ยยิงโดนด้วยเป็นไรไหมไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่ไม่เจ็บไม่คัน
โอเคงั้นสรุปว่าคาถากานะครับ
เฮ้ยอันนั้นอาจจะ one shot กูได้นะ
หุยได้ธนู โอ้โหมันอยู่โคตรไกลเลย
ว้าว
ไม่เป็นไรฮะเรื่องไกลไม่ใช่เหตุผลเรียบร้อย <laughs> เป็นไงล่ะเจ็บละสิเจ็บละส
ตัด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 
ิ เอ๊ะเดี๋ยวหมวกหายไปไหนอ๋อลืมใส่อ๋อใส่แล้วมันนั่นลืมไป <laughs> เฮ้ยอันนี้สติ๊กนะ มันเป็นเอาไว้ครับพวกดาบไปอะไรเงี้ยเอ้า เฮ้ยตีเจ้าของสลับด้วยอะ อะไรเนี่ยดาบโอ้โหดาบไปสามพันแต่ว่าทิ้งไปฮะเรามีดาบที่ดีกว่านั้น
ดาบเดเมจเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ได้ธนูมาอีกแล้ว <laughs> แกล้งคนมีความสุขว่ะ แต่พอเราโดนแกล้งนะครับไม่มีความสุข อุ้ยเพชร
อย่าโดนแกล้งมาล่ะเดี๋ยวแกล้งกลับเลย
เดี๋ยวครับเพชรก่อน เอ้ยบวกบวก lucky block ก่อน อันนี้กล่องร้อยบวกนะ มาดูกัน
เกลือ
เออแบบไม่ดอกไปเลยเกลือจริงด้วย ดอกไม้
กูว่ากูกลัวแม่งระเบิดอะไปนู่นเหรอ
อะไรระเบิด อ๋อปืนเหรอ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีแล้ว
custom name ขี่ บอยเลยกี่กล่องละ
ปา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 
อุ้ยหมวกอย่างเท่อะ
เหลืออีกห้าสิบกล่อง
เอออุ้ยหมวกเท่มากอ่ะ อุ้ยใส่แล้วเกาะทองนี่ว่าเกาะแดงด้วย ได้เกาะไมโดมาอีกแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
ว้าว
emerald โอเคฮะขุดมาบวก
ตัว ตัวละนี่ตัวละนี่นา
ทำไม
สวัสดีฉันชื่อดอร่าไม่ไม่ขำหรอ
อะไร อะไร อะไร
โอ้
อุ้ยแตงโม เมลอนอู้เพื่อความแข็งแกร่งนะ เพื่อความแรง โอ้โอ้ยติดพิษติดพิษ ชุดเกราะมันแน่ๆเลย โอ้โห มันใส่ครบเซตเลยชิบหาย
เฮ้ยเออว่ะแม่งสัตว์รอบๆตายหมดเลยว่ะ
หรอ
เออ
มันติดพิษไง ถอดออก
ไม่ถอดขอโทษก่อน
ไม่ขอโทษ
นี่เลยตายหมดเลย
ดาบ lightsaber หู damage เยอะเหมือนกัน เราเก็บไว้ตีเล่นนะฮะ เก็บไว้ตีไก่เล่น ไก่แถวนี้แหละ อะไรเนี่ย อุ้ย แร่ แร่สีนี้เรามีแล้วนี่หว่า อันนี้สีอะไรเนี่ย อันนี้สีแดง บอย แร่สีแดงได้อะไรอ่ะ
ได้ชุดมาริโอ
สีแดง อ๋อ ได้ชุดไมโลสีแดง ไม่รู้ชุดสีไหนเดียวกัน แต่คิดว่าสีแดงน่าจะดีนะ
กูก็ไม่รู้
ไอ้ข้าว ไอ้ข้าวน้อย อุ้ยแต่โอ๊ย ไอ้ข้าวของกูสลับ แต่ละอย่างที่มึงได้เนี่ย
สมควรโดนนะมึงอ่ะ
ทำไมกูไม่ได้ของดีแบบมึงว่างมาฮะ กูถามจริง โอ้ ชิบหายแล้ว โอ๊ย เออใส่ชุดเกราะไม่ทัน อึ้งอยู่ อึ้งอยู่ครับ เรามาเปิด lucky block ละคืนนะฮะ เมื่อกี้อึ้งอยู่
แล้วมันมันว้าว
อุ้ยชุดเกราะอะไรอ่ะ
เยอะมากเลย
โอ้ย อุ้ยบินได้ด้วย ได้แล้วโอ้
เหลือกี่กล่องอ่ะ
อะไรฮะ เอาแร่นี่ไป โอ พี บล็อกอะไรเมื่อกี้ เหลือสามสิบสี่กล่อง โอ้โห
ทำไมมึงเหลือเยอะกว่า
ดาบแต่ละดาบมี damage สุดยอด อุ้ย อันนี้เสี่ยงโชคอีกแล้ว จะได้อะไร อือหือ ได้หนังมา เอ้ย ได้อาหารมา ใกล้หมดแล้วนะ
อ๋อ
สามสิบกล่อง โอ้
ทำไมมึงหมดไวยังวะกูยังเหลือตั้งร้อยกล่อง
เหรอ อันนี้อะไรเนี่ย damage แปด อย่างน้อย รองเท้า วิ่งเร็ว ไม่น่าได้ใช้นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าเพิ่งตีนะ โอ้ย เอากล่องหายเลย อ๋อ
เฉียบ
ยังอยู่ ยังอยู่ เอาตาย สรุปก็คือเปิดแล้วก็ตาย ปึ๊บ
ขยะ
ไม่ได้เก็บเดี๋ยวมันหายนะเนี่ย อะไรนะพิซซ่าเอชาร์จ โอ้ย พิซซ่าชาร์จนายหายไปแล้วนะ <laughs> โชคดี หมวกแดงใส่เลยครับผม ปล่อยมันเจ็บไปนะฮะ
เฮ้ยถอดดิ
เออถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้วอ้ายถอดแล้ว
อ้าวได้เอาดิเอาดิ นี่กูสู้สุดใจอ่ะมาดิ
เฮ้ย ปึ๊บโอ๊ย
ที่ขอลองขอลองตีทีหนึ่งมา damage ดาบกูดาบไม้
ไหนดาบไม้กูรู้นะว่า damage หมื่นสามเพราะกูได้มาก่อนมึงแล้วอะ
ดาบไม้เป็นชาร์จทองเป็นชาร์จเห็นไหม
มัน damage หมื่นหนึ่งกูจำได้
ดีอะดีอะดีอะดี
โอ้โหมันมีทุกอย่างที่เราได้หมดแล้วเนี่ยลองกินดูนะอุ้ยเอฟเฟกต์อย่างตันบอกเลยเกม crash แน่นอน เคลียร์ก่อน อันตรายนะฮะ ป้องกันดีกว่าไว้ไปป้องกันนะครับเดี๋ยวหลุด
พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรอ่ะ
อะไรอะไรขวดยาจัมบูทวี วีนี่รู้สึกว่าจะเลขห้าป่ะ เอ้า
V คือห้า I I I V V คือห้า
โอ้ย
I V คือสี่
ชิบหายแล้วระเบิดข้างบน
Holy shit
อ้าย โอ้ โอ้ยดีนะใส่ชุดเกราะทัน ปึ๊บใกล้หมดแล้วนะบอยสิบกล่องละ
ทำไมเหลือไวจากคนเราเลยต้องสับ
อุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยไอบอลนี่ไม่ได้ตอนแรกนี่หว่า
บอลอะไร
เรียบร้อย เอ้ยแต่ปลา
มันมีดะ
ฮะ
ใครปาก่อนชนะอันเนี้ยคราวนี้ใครปาก่อนชนะ
แต่ว่าปลาซอมบี้ไม่ตายนะเมื่อกี้ลองปลาแล้วซอมบี้ไม่ตาย
ปาไม่โดนในไฟ
โดน ปึ๊บใกล้หมดแล้วฮะห้ากล่องสุดท้าย ตอนแรกแล้วโอ้โอ้โอ้ชิบหายแล้วไฟไหม้เปิดฝนเปิดฝน ปึ๊บโอ้ยแหลกแหลกเอาได้ตะกี้บอลเพิ่ม
กระตุกมากกระตุกมาก
ใช่เพราะมันไอ้นั่นไฟอยู่ไง เฮ้ย เอาจริงคือเราได้ชุดเกราะน้อยมากเลยนะเนี่ย
กูได้ครบแล้ว
แค่นี้ก็พอนะฮะ ฮิตมี เอาอันนี้ spawn โนบอบนะครับ เอา อ๋อมัน spawn แล้วไม่ได้มีอะไรโอ้ยแต่มันมีมันมันทำให้เราลอยสูง เดี๋ยวเราก็เราเพิ่มไปเสร็จแล้วก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับข้าวเลยดีกว่านะไปเจอกันเลยเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วนะผมพอจะไปสู้กับบอสกันแล้วนะผมวันนี้เราจะไปสู้กันนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไปทั้งสองคนนะผมส่วนช่องบอยก็ใต้ description เหมือนเดิมเนาะโอเคบอยตอนนี้บอย
แป๊บหนึ่งกูยังมองหาหาตัวเองไม่เจอโอเคจะละ
อ๋อตอนนี้บอยมียาหรือว่ามีเอฟเฟกต์อะไรไหม อ่ะเดี๋ยวขอกินยาก่อนนะผมจะไม่กินไอ้นี่นะไอ้บอลเนี่ยอะไรเนี่ยคาวาโอพีเปิลอะไรมันไม่รู้เพราะว่ากินแล้วเกม
มีทุกอย่างแล้วเว้ย
crash นะครับท่านผู้คน
เกือบกินได้เฮีย
โอเคเรากินแตงโมแทนนะครับผมอ่ะพร้อมแล้วเราไปสู้กับข้าวดีกว่า อ้าวทำไมตายอ่ะเอ้ยเราสู้ข้าวเลยบอยช่วยด้วย ข้าวมันกำลังยิงมาดิโอ้โหข้าวมันไปข้าวไฟเลยอะ
ได้ได้ได้เอาเลยดิ
สู้อยู่สู้อยู่ สู้อยู่โอ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็น
กูก็มองไม่เห็นวะกูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
กูมองไม่เห็นมันก็เลิกใส่ชุดสักทีสิ
ชุดนี้มันออพีเกินยังไงล่ะ
อ้าย ก็ถอดออกสิโอ้โห
ไม่เอามันเฟียว
ข้าวมันโหดมากเลยมันปาเป็นข้าวไฟออกมา
ไม่มันอยู่ในไฟเว้ยมันถึงจะติดไปเข้าไฟ
จังหวะนี้ไม่ใช่มันปาเป็นไฟอยู่แล้ว เพราะอะไรเหรอเพราะกูเป็นคนเซฟมันยังไงล่ะ
เอาเหรอว้าวยอด
<laughs> กูช่วยมึงตีไม่ได้อะเนี่ย นี่กูตีอยู่เปล่าวะเนี่ย
ไม่ชุดเซรามูนเลยด้วย
มองไม่เห็นอะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหแล้วกูก็บินไม่ได้ด้วยไม่มีชุดไหนที่แบบบินได้เลยก็ต้องตีธรรมดาไปนะครับก็ปิดไปสิปิดได้หรือเปล่าเหอะ
ปิดฉากแล้วนะ
นี่ขนาดเราปาบอลในนี่เนี่ย เอ้า จบแล้วเหรอแค่นี้เหรออ่ะแล้วเราตีตั้งนานเพื่ออะไร
พูดถึงเราปิดฉากได้ไหม
โอเคฮะต่อไปแล้วครับแล้วก็มาสู้กันต่อดีกว่าเดี๋ยวใส่ชุดก่อน บอกเลยว่าผมผมพร้อมที่จะเกม cast แล้วแป๊บนึงขอเลือกก่อนอ่ะเอ้ยเราต้องใส่หมวกนี้อ่ะ
ก็ได้ปะ
อ่ะเราไม่ใส่รองเท้านะเดี๋ยวเกม cast เราไม่อยากใส่เยอะมาพร้อมแล้ว อยู่ไหน
นี่
อ๋อเห็นแล้ว
ยา
มามาอ้า เอาโอ้โหด่าไอ้บอยมันโกงไอ้ดาบมันน่ะไหนขอลองตีหน่อย เอา ตีแล้วว้าหายเฉย
ก็ถาม ไม่ไม่กูรู้อันนี้อ่ะตีดิ เห็นปะตีฮะตีก็ไม่ตาย
ไม่ เออว่ะแต่เราตายโอ้โหไอ้ไอ้จุดเกาะเอ้ยไอ้ดาบโกโถ
ดาบมึงอ่ะดาบเหมือนกันจอกแต่กูอ่ะปิดชีวิตมึงได้ภายในดาบเดียว
นั่นแหละโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ชนะกับข้าวไปนะแต่ว่าเราไม่สามารถสู้กับบอยได้เพราะว่าดาบแม่งโหดชิบหายนะครับดาบบอยแบบแค่คลิกขวาก็แบบเราก็ตายแล้วนะครับนั่นแหละ
ดิดนิ้วเหมือนชานอสอ่ะอุ้ย
นั่นแหละ
น้ำหกไอ้สี
อ้า
เป็นคลิปน้ำหก
โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
น้ำหก